สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ ชาวมังกร พฤษภและกันค่ะ ก็ มังกรพฤษภกันนะคะ ก็จะเป็นการดูดวงความรักนะคะ ในแบบ Love Story นะคะ ครั้งแรกนะคะ ของอาจารย์ณรีนะคะ ที่จะทำนะคะ เป็นคลิปพิเศษนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ เป็นเรื่องราวความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2563 นะคะ เรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวความรักของใครก็ได้นะคะ เพราะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงนะคะกับในชาว ทั้ง3ราศีเนี่ยซะทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ จะขึ้นว่าเป็นเรื่องของใครเรื่องของอะไรนะคะ อาจารย์ก็จะสุ่มนะคะ โดยที่ไม่กำหนดสถานะนะคะค่ะ ก็ อันนี้ก็ต้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ อาจจะเลื่อนผ่านไปก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ต้องสวัสดีนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ ทั้ง3ราศีนะคะ ที่เป็นพี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ เป็นชาวสปป.ลาว แล้วก็เป็น ชาวสองด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษเป็น Love Story นะคะ <laughs> จะเป็นเรื่องราวความรักที่อาจารย์ไม่ได้กำหนดสถานะนะคะ แต่จะให้ไพ่เนี่ยเสี่ยงขึ้นมาเองนะคะ ว่าจะเป็นความรักแบบไหนของใครกันแน่ แล้วค่อยมาแกะรอยนะคะ มาอ่านคำทำนายแล้วก็ผูกเรื่องราวนะคะ แล้วเราก็จะเข้าใจว่าจะเป็นความรักของใครสถานะไหนนะคะ อาจารย์ก็จะแยกดูให้ด้วยนะคะ สำหรับ ฝั่งของคุณนะคะ และฝั่งของคู่ของคุณนะคะ นี้มาดูกันนะคะ ว่าฝั่งของคุณอาจารย์จะขอทั้งหมด 10 ใบนะคะ มี 6 ถ้วยเข้ามา มี 4 ถ้วยนะคะ มีไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ มีไพ่สีดาบนะคะ ทำไมความรักมาเด่นจังเลยนะคะ The Lover ก็มานะคะ มาพร้อม2ถ้วยอีกต่างหากนะคะ มีราชาถ้วยนะคะ Devil มาทั้ง Lover ทั้ง Devil แล้วก็ ไพ่ราชินี Empress ด้วยนะคะ <laughs> มาแบบว่าอย่างนี้กันเลยอ่ะ นะคะ อาจารย์ขอดูฝั่งเขาบ้างนะคะ ท่าทางคุณจะรักเขามากเลยนะคะเนี่ย ชาวธาตุดิน เหมือนรักใครแล้วทุ่มสุดๆจริงๆนะคะ ชาวธาตุดินนะ เหมือนทุ่มเทความรักของคุณแบบ หนักแน่นมั่นคงอ่ะ ขอเป็น ชาว คู่ของคุณนะคะ เป็น7ดาบนะคะ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ จะพอไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เดี๋ยวต้องเติมอีก1ใบนะคะ เป็น ราชาถ้วยนะคะ เป็น5ถ้วยนะคะ เป็น Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นไพ่ของ8ถ้วยและ9ถ้วยนะคะ 1เหรียญ 10ไม้เท้านะคะ 1ใบนะคะ เป็น4ดาบนะคะ 1ใบของฝั่งคุณบ้างนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ <laughs> เปิดขาดไป1ใบ นะคะ ฝั่งของคุณก่อนนะคะ อาจารย์มองว่า ความรักนะคะ ในครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันเป็นความรักที่อยู่บน พื้นฐานของความหวัง ความฝันนะคะ จินตนาการถึงความรักที่สวยงามนะคะ คุณมีมุมมองว่าคุณอยากมีความรักนะคะ ที่ เจอกับใครที่เขา จริงใจนะคะ น่ารักแสนดีกับคุณนะคะ แล้วคุณก็ได้เจอกับคนนั้นนะคะ คุณรู้สึกแบบหลงรักเขานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะคะ หรือเป็น คนรักที่มาจากต่างแดนนะคะ มาจากโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ หรือความรักครั้งนี้อาจจะมีความแตกต่างเรื่องวัยนะคะ เชื้อชาตินะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า ในความรักครั้งนี้คุณพยายามนะคะ ที่จะให้ เขาเรียกความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณมอบความรักให้เขาค่อนข้างมากนะคะ เป็นทั้ง lover แล้วก็เป็นทั้งสองถ้วยนะคะ ดูเหมือนเขาก็มีใจให้คุณนะคะ ว่าเขาก็พยายามหยิบยื่นความรักมาให้คุณเช่นกันนะคะ เหมือนกับว่ามันน่าจะดีนะคะ สำหรับความรักตรงนี้นะคะ แต่มันก็มีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของ ความเป็นเดวิลเข้ามานะคะ ความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ในอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่า มี High Priestess ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะนั้น หรือว่าเขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีพันธะนะคะ มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็แบบเหมือนมารู้ทีหลังนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราเนี่ยกินน้ำใต้ศอก นะคะ มันทำให้เรารู้สึกแย่มากๆนะคะ ต้องแบบพักใจนะคะ พักใจอยู่พักหนึ่งนะคะ เหมือนเขาก็พยายามมาแบบ งอนง้อนะคะ แต่เราก็รู้สึกว่า ไม่อยากที่จะรับกับสถานะอะไรที่มันแบบ เป็นมือที่3หรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณต้องใช้เขาเรียกว่าพลังอย่างมากนะคะ ในการที่จะเข้าใจเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ทำใจนะคะ มันมีความรู้สึกอ่อนไหวนะคะ มีความรู้สึกกัดกุ้มในใจนะคะ รู้สึกว่าเหมือนความรักที่เราฝันไว้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้กลายเป็นจริงนะคะ เพราะนั้นอาจารย์มองว่าคุณเนี่ยฝันถึงการแต่งงานนะคะที่ ได้มีครอบครัวนะคะที่สมบูรณ์พูนสุขนะคะแต่ว่ามันเจอปัญหากับรักซ้อนกับรักสามเศร้าเข้าไปนะคะ อาจารย์ว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดนะคะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้หรือใครที่ชอบคนที่มีเสน่ห์อย่างคุณน่ะนะคะเป็นคนที่มีความ อ่อนหวานนะคะแต่ขณะเดียวกันก็น่าค้นหาอาจจะมีความ ลึกลับอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย อาจารย์มองว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่มันดึงดูดนะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะเขาเข้ามาหาคุณน่ะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่า ชาวธาตุดินเนี่ยนะคะค่อนข้างเป็นคนที่บริหารจัดการอะไรได้เก่งนะคะเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะคะเขามองว่าถ้าเขาได้คุณไปเนี่ยนะคะเขาก็แบบโชคดีอ่ะ นะคะก็เลยแบบเหมือนเข้ามาตรงนี้แล้วก็คือเขาก็ชอบคุณนะคะแต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่เคลียร์ตัวเองมาก่อนหรือเปล่า นะคะ เนี่ยมันมีไพ่นะคะดาบเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งหมด4ดาบก่อน <laughs> นะคะ4ดาบนี่ตรงกับคุณเลยนะคะเหมือนเขาก็แบบ เหมือนก็พักไปทำใจอะไรตรงนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาก็รู้สึกสูญเสียนะคะเขาก็รู้สึกแย่นะคะที่จะต้อง เหมือนสูญเสียคุณไปนะคะในสถานการณ์ตรงนี้นะคะ เขาก็รู้สึกเศร้านะคะเป็น5ถ้วยหรือว่า อดีตของเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้มากนักนะคะ มันมีความรับผิดชอบอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องทำอยู่นะคะแล้วมันก็แบกภาระไว้หนักอึ้งนะคะ อาจจะต้องรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะหรืออะไรของครอบครัวนะคะหรือว่าถ้าเขามีลูกอยู่แล้วอาจจะต้องส่งเสียเรื่องค่าเลี้ยงดูลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีเขาอาจจะพยายามแยกตัวออกมาแล้วนะคะแต่ว่าสามีหรือภรรยาอาจจะแบบไม่ยอมหย่าให้ก็ได้นะคะ มันมีไพ่ของตรงนี้นะคะไพ่ของฤาษีแล้วก็ไพ่ของสี่ดาบเนี่ย เหมือนเขาก็พยายามแยกตัวออกมานะคะเหมือนเขาก็พยายามที่จะเหมือนขออิสรภาพของเขาเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่เขาก็ต้องใช้เวลานะคะในการที่จะทำใจเหมือนกันนะคะสิ่งที่รอคอยนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลง นะคะการเปลี่ยนแปลงโดยที่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคนไปนะคะอาจารย์มองว่าเขาอยากที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในรักครั้งก่อนนะคะอยากที่จะได้อิสรภาพนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะ มันต้องรอการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นมานะคะอาจารย์ว่ามันก็น่าที่จะใกล้ที่จะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่า เขาก็เริ่มมีความหวังนะคะเห็นไหมคะ A wish นะคะ เหมือนเริ่มมีความหวังอะว่าเขาจะเป็นอิสระได้นะคะเขาน่าจะมาแบบ อยู่หรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณได้นะคะ เขารอการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อยู่นะคะ เป็น Temperance นะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การจบจาก คนเก่านะคะ เพื่อมาเริ่มต้นกับคุณอยู่ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ อาจจะเป็นไพ่นะคะของชาวธาตุดินนะคะ ที่สถานะไม่ชัดเจนก็ได้ นะคะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้น ทีนี้มันจะมี โอกาสไหมคะที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใน เขาเรียกว่า ในโอกาสอันใกล้นี้นะคะ เปิดชุดนี้ก็แล้วกันนะคะ จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ เด็กถือดาบเด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ เด็กถือเหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามองแล้วก็ถามว่ามีโอกาสไหม โอ้ โอกาสมานะคะ เห็นไหมคะ คุณน่าจะแก้ปัญหาด้วยหนทางใหม่ๆที่สร้างสรรค์นะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ แล้วมันเกิด โอกาสนะคะ จาก โชคชะตาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง นะคะ ถ้า Wheel of Fortune มาขยายความ Temperance นะคะ อาจารย์ว่ามันค่อนข้าง แม่นยำมากๆนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ค่อนข้างใหญ่กว่า Temperance ด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิต มันเป็นเรื่องของโชคชะตา นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกับเขานะคะ จะได้เป็นคู่นะคะ เป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ อาจารย์มองว่า โชคชะตานะคะ จะบันดาลโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณเนี่ยนะคะ กับเขาเนี่ยได้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้มาอยู่ร่วมกันนะคะ <laughs> ดูมีความหวังนะคะ ดูมีความหวังมากๆเลยนะคะ อาจารย์อยากถามว่าตรงนี้มันไม่มีไพ่ในเรื่องของความรักขึ้นเลยนะคะ แล้วเขาเนี่ยรักคุณจริงๆหรือเปล่า หรือเห็นว่าคุณเป็นคน หล่อสวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีความรักจริง เป็นคนดีที่ควรจะเอาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ แล้วเขารักคุณไหม 10 ดาบ 5 ไม้เท้า 2 ถ้วย เขารักคุณนะคะ แต่ว่าเขายังมีความขัดแย้งอะไรในใจที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งก่อนของเขาอยู่นะคะ บางทีก็อาจจะมีความรู้สึกที่ยังหลงเหลือความรู้สึกดีๆกับคนเก่าของเขาบ้างนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามที่จะจบตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งภายในใจนะคะ ไม่ให้เกิดความรู้สึกผิดหรืออะไรขึ้นในใจนะคะ เพื่อที่จะมา เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เป็น2ถ้วย เป็นไพ่แห่งความรักนะคะ เจอแล้วนะคะ ของคุณก็มี2ถ้วย ของเขาก็มี2ถ้วยนะคะ แต่อาจารย์มองว่าเหมือนกับชาวธาตุดินเนี่ยค่อนข้างทุ่มเทนะคะ ให้กับความรักครั้งนี้มากๆเลยนะคะ อาจจะดูมากกว่าฝั่งเขาซะด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังดีนะคะที่ยังเห็นนะคะว่าอันนี้เนี่ยเขามีความรักต่อคุณนะคะ ก็เป็นพื้นฐานที่ดีที่จะพัฒนาตรงนี้นะคะ ให้ดียิ่งขึ้นไปนะ เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ของคนที่สถานะไม่ชัดเจนจริงๆด้วยนะคะ มาดูซิว่าแล้วไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ ให้กับเรื่องราวความรักนะคะ ของชาวธาตุดินตรงนี้นะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นความรักที่มันมีอุปสรรคนะคะ อาจจะเป็นความรักของคนที่เป็นคู่กันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ ที่เข้ามานะคะ ที่เกี่ยวกับในครอบครัวเดิมนะคะ ในครอบครัวกำเนิดของเขานะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามารบกวนกับครอบครัวในปัจจุบันของคุณกับเขานะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ทีนี้มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรนะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Leap on Faith นะคะ Illumination ให้ รับความรักนะคะในครั้งนี้นะคะอาจารย์มองว่าคุณเนี่ยรักเขาจริงๆนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีความรักให้กับคุณด้วยนะคะ เพราะนั้นก็เป็นเหตุผลนะคะที่จะ สมควรนะคะ <laughs> ที่ยังจะแบบเขาเรียกว่า รับกับความรักในครั้งนี้นะคะ ยังยึดถือความรักในครั้งนี้นะคะ ต่อไปนะ แต่ว่าให้มองทางออกใหม่ๆนะคะ ที่มันจะนำพาให้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยนะคะ ได้มาแบบ แก้ปัญหาร่วมกันนะคะ เจอทางออกที่ดีนะคะ แล้วมันจะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆที่มีเนี่ย มันคลี่คลายออกไปได้ นะคะLive on Faith นะคะ เชื่อมั่นนะคะ ในศรัทธาของความรักนะคะ เชื่อมั่นในโชคชะตานะคะ ถ้าคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ก็ขอให้มีความหวังนะคะ มีความศรัทธาในความรักนะคะ แล้ว ศรัทธาในความรักที่คุณเชื่อถือนะคะ จะดึงดูดพลังดีๆนะคะ ทำให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังในที่สุดนะคะ เพราะว่าไพ่ของการแก้ปัญหาเนี่ยมันออกมาแล้ว แล้วก็มันมี หนทางนะคะ ที่จะแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะเข้ามาแบบกระทันหันก็ได้นะคะ เพราะนั้นในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นได้นะ เป็นการเปลี่ยนแปลงในฝั่งของเขานะคะ แต่ว่าพอเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย เขาอาจจะมีอิสระ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันคืบหน้ามันพัฒนานะคะ มันชัดเจนนะคะ หรือมาอยู่ด้วยกันอย่าง มีความสุขสมหวังได้นะคะ นะ หรือว่าจริงๆแล้วคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ยแอบรักเขาอยู่นานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไปแต่งงานกับคนอื่นก่อนแล้วคุณรู้ว่าความรักของเขามีปัญหาแล้วคุณก็เข้าไปนะคะ ปลอบใจเข้าไปให้กำลังใจนะคะ ด้วยความรู้สึกดีๆที่มีอยู่เนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือน รู้สึกดีกับคุณนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ เป็นแสงสว่างท่ามกลางปัญหาในชีวิตของเขานะคะ แล้วก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้มาอย่างเงียบๆนะคะ พัฒนามาอย่างไม่หวือหวานะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็มองว่า คุณก็มีความสุขกับความรักครั้งนี้นะ อาจจะมีคนอื่นที่แบบโสดๆเนี่ยเข้ามาให้คุณเลือกด้วยนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ชอบคนที่แบบ คนโสดนะคะ คุณอาจจะแบบมีความหลังอะไรบางอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่คุณแอบชอบในสมัยเรียนก็ได้ นะคะ เพราะว่ามันมีทั้ง Lover นะคะ มันมีทั้ง6ถ้วย แถมยังมี2ถ้วยอีกอะ่ะ มันเป็นความรักที่มันมีมายาวนาน นะคะ คงไม่นานถึงระดับอนุบาลหมีน้อยเนาะ <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คุณรอคอยที่จะได้เป็นคู่ที่ได้แต่งงานกับเขานะคะ แต่ติดปัญหาในเรื่องของอาจจะเนี่ยแหละที่เป็นมือที่3เนี่ยแหละนะคะ แต่อาจารย์มองแล้วนะคะ แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นเรื่องราวความรักที่ เหมือนกับ มันเป็นความฝันของคนคนหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่า อาจจะตอนแรกคิดว่าไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะสมหวังกับคนนี้แล้วนะคะ แล้วก็มาได้รับ โอกาสนั้นนะคะ แต่ว่าโอกาสตรงนั้นเนี่ยมันก็มาไม่เต็มร้อยนะคะ มันเป็นโอกาสที่มันยังแบบไม่ชัดเจนนะคะ แต่ในที่สุดความไม่ชัดเจนก็มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงแล้วทำให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นคู่กันมาก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันมีอุปสรรคนะคะ ในความรักเยอะแยะเหลือเกินนะคะ ถ้าเป็นคู่แท้นะคะ ก็จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันในที่สุดนะคะ อาจารย์ขอ อีกหนึ่งชุดนะคะ เผื่อที่จะมีคำแนะนำดีๆนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ขอคำแนะนำดีๆนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะ ว่าตรงเนี้ยมีคำแนะนำอะไรบ้างนะคะ มิเวนฮันนี่นะคะ ทำความรักของคุณนะคะ ให้เหมือนเป็น <laughs> ความหวาน เติมความหวานให้กันนะคะ เป็นทั้งนมแล้วก็น้ำผึ้งเลยนะคะ ใครที่ชอบกินนมน้ำผึ้งนะคะ <laughs> หวานมันมากนะคะ <laughs> ทีนี้มาดูนะคะ ต่อไป Building block นะคะเหมือนค่อยๆต่อเติมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปทีละขั้นทีละขั้นจนมั่นคงนะคะ อาจารย์ว่าคุณเนี่ยมีความอดทนรอคอยนะคะ เผลอๆเนี่ยไม่ใช่คบกันมาแค่ 2-3 ปีนะคะ อาจจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ในการรอคอยในครั้งนี้นะ เป็นความอดทนนะคะ ของชาวธาตุดินที่มีความมั่นคง Serendipity นะคะ ในที่สุดนะคะ ความสงบความสุขนะคะ มันจะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะในท้ายที่สุดนะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ก็จะสมหวังนะคะ ได้มีครอบครัวที่มีความสุขนะ ในท้ายที่สุดนะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ที่ช่วยติดตามนะคะ คลิปของอาจารย์นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักนะคะ ที่ ก็มีความลึกซึ้งผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆของชาวธาตุดินนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าพออ่านไพ่ไปแล้ว แล้วมันมีทางออกที่ดีเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกเหมือนลุ้นไปด้วยตลอดเลยนะคะ ชาวธาตุดิน <laughs> นะคะ เหมือนกับว่าในที่สุดเนี่ยโอกาสมันก็จะกลับมาเป็นของคุณแล้วนะคะ ความรักนะคะ ที่คุณรอคอยมานานเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสมหวังแล้วนะคะ รักเขารักมากจริงๆนะคะ นะคะ เหมือนคุณรักเขาแล้วรอเขาคนเดียวหรือเปล่า เหมือนอาจารย์มีเซนส์ว่า เหมือนคุณเคยคบกับคนอื่นน่ะ แต่คุณอาจจะ รู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ เหมือนเขาเป็นรักเดียวที่อยู่ในใจของคุณ ชาวธาตุดิน คุณมีความรักแท้ให้กับเขาจริงๆเลยนะคะ อิจฉาคนคนนั้นนะคะ ที่ได้รับความรักที่แท้จริงจากชาวธาตุดินมากๆเลยนะคะ รักของชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ มีความมั่นคงจริงๆนะคะ สมกับที่เป็นธาตุดินนะคะ มีเขาอยู่ในหัวใจนะคะ ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ที่ผ่านมา คุณไม่มีโอกาสที่จะสร้างสานความสัมพันธ์กับเขานะคะ เหมือนต่างคนต่างก็ต้องไปมีชีวิตของตัวเองเนี่ย ในขณะที่คุณมีคนใหม่นะคะ ใจคุณก็ยังอดนึกถึงเขาไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นรักแรกในใจของคุณนะคะ รักแรกพบหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่ามันไม่มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์นะคะ แต่คุณเนี่ยก็ยังเก็บความรักตรงนี้ไว้ในใจนะคะ จนเมื่อคุณมีโอกาสนะคะ คุณรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ความรักตรงนี้ ความฝันที่คุณจะได้อยู่ร่วมกับเขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ มีความฝัน7ถ้วยเนี่ยได้เป็นจริงนะคะ คุณรักเขา รักเขา แล้วก็รักเขา ความรักเต็มหัวใจจริงๆนะคะ ถ้ามี100คะแนน อาจารย์ให้100คะแนนเต็มนะคะ กับความรักของชาวธาตุดิน นะคะ รักแท้ที่รอคอยมายาวนาน ความรักที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักที่เป็นนิรันดร์นะคะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ชาวธาตุดิน นับถือหัวใจของชาวธาตุดินจริงๆนะคะ ดีใจด้วยนะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สมหวังกับความรักแท้ที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะคะ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ สำหรับคนใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ